สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามายามหนูคือเก่าแหละครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 แล้วครับ นี่ครับ เบิ่งหลังแรกเลยครับนี่ พู้นครับ เอ้ย หนูท้องขาวครับ เอ้า ท้องขาวก็เอาครับ แล้วได้ปิ้ง ห่างหายไปโดนเติบครับ เฮ็ดนาอยู่ ครับ ปลดหนูกันครับ ครับ ท้องขาวตัวหนึ่งครับ มาแล้วครับ หลังแรกครับ ครับ ไป มัน นี่ครับ โตแรกครับ พอปิ้งครับ รุ่นนี้ โอ้ มีกินแล้วครับ ขึ้นมาได้มายามเนี่ยครับ เน่าไปแล้วหนู <laughs> สนามนะครับ รุ่นนี้ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ ใส่ไปนี่สามหลัง มา มา อะไร กับข่อยดิ โอ้ย กินใหม่ๆ มีหนูบ่ หลังนี้กับเสียกันครับ กับเสีย กับเสีย ในรุ่นครับ ในรุ่นครับ นี่ครับ ใส่ไปนี่ครับ นี่ หน้านี่ โอ้ย บ่ถืกครับ บ่อยู่ ว่ากินอย่างนี้นะครับ ผมว่ากินเพิ่น มากัดหญ้า นู่น เขียวอยู่ก็บ่เอาวะ นี่หลังหนึ่งครับ นี่บ่ เออ มากินข้าวอยู่ครับ มากลับบ่ลันนี่ ไปครับ เก็บ โอ้ เดียว ไปครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ หาหม่องใส่ยากแล้วครับ เฮ็ดนา ทั้งฝนตก เบิ่งทางหนูบ่ออกแล้วครับ ใส่มั่วเลย นี่ครับ นี่ ป้าเลยครับ นี่ สองหลัง มาลุ้นกันครับ เฮ้า มีบ่ ลุ้นกันครับ ใส่โล่งๆ เลย โอ้ย ท้องขาวอีกแล้วครับนั่น ว่างขลือนะครับ <laughs> นะครับ เก็บ ขาวครับ ท้องขาว เอา นี่ครับ ปิ้งแซ่บ นี่ครับ แต้มที่สอง นี่ครับ แต้มสองมาแล้วครับ ปิ้งแซ่บๆ ครับรุ่นนี้ ครับ ฝั่งหนึ่ง ข้ามมาฝั่งหนึ่ง หนูใหญ่เขาเจ้ายิงกินเบิดแล้วบ่ บ่มีเสีย นี่ครับ ในนี้ครับ เห็นปะ โอ้ย มาลั่นเลยครับ โอ้ย ถึงแล้วครับ หนูท้องขาวอีกแล้ว ครับ นอนอยู่ไหนครับ หนูท้องขาว หนูท้องขาว นี่ครับ โอ้ย สามมาแล้ว นี่ ปิ้งแซ่บครับรุ่นนี้ หนูหวาย งามๆ เลย ใส่ไก่กับตัวอยู่เฮียนพอดีแหละครับ สี่ตัว นี่ครับ แต้มสามเฮา นะครับ มาอีกหลังหนึ่ง โอ้ อยู่หุ่น ใกล้ๆ บุญครับ ไป นะครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับ ใส่หลังเดียวเลย หันควายหนึ่ง เห็นควายหนึ่งอยู่ กับเสียครับ กับเสีย อยู่บ่ โอ้ แต่หนูท้องขาวหน่อยครับ ใส่ไว้พี่ เนี่ย หูเพิ่น นี่ครับ หนู ลูกมันครับ แม่นลูกเหรอครับ ฮอดแล้วเนี่ยเป็นแปลนไหม พี่ฮอดแลนเพิ่น ดำคือดื้อไป นี่ครับ มากดออกมาเมื่อคืนนี่ เฮ้ย นี่ครับ ตื่มกันแล้วครับ นี่ ในลูกมัน ลูกกระดูกกรอบเลยนี่ นี่ครับ แบบที่สี่มาแล้ว นะครับ อีกไม้ข้างหน้าคุณ นี่ครับ ฮูเพิ่นครับ กดออกไม้ใหม่อยู่นี่ อย่างงาม แต่ลูกแม่เพิ่นบ่ทันออก มาลุ้นอีกไม้หนึ่งครับ นี่โน่นๆ นี่ครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ลุ้นมั้งครับ ฮอยเก่าเพิ่น ใส่น้ำก้น ใส่น้ำก้นเพิ่นครับ บ่ ลั่นบ่ โอ้ย คือเก่าอยู่ครับ มาลั่น นี่ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ ว่าเก่าเพิ่น ถืกบ่ โอ้ย บ่ถืกเลยครับ โอ้ย เล่นเป็นแปลนไหม ไม่ถูก ไม่ถูก มาครับ อีกไม้หนึ่งครับ พุ่นครับ กอไผ่พุ่น อีกครับ หม่องหนึ่งอยู่พี้ เอาทางพี้ก่อนครับ สองหลัง ไป บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เงียบจิ๊บเลยครับ ฮูใหม่ๆ ฮอยกินอยู่ครับ ทั้งหมดเลยครับ บาลัน โอ้โห เพิ่น มาครับ มีลุ้นอีกไม้หนึ่ง หกครับพุ่น นี่ครับ หลังนี้มีลุ้นครับ ถืกครับ ถืก บักใหญ่ บักใหญ่ครับ ตัวนี้ บักใหญ่เลย เอาละ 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 มันถืกเดินๆ แบบนี้ตัวนี้ครับน้อย โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ งามๆ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวงามครับ กลางเดิ่นเลย พอเลย นี่ มาแล้วครับ แต้มงามๆ มาแล้ว นี่ มาครับ เอา มาแล้วครับ นี่ครับ หลังหนึ่งอยู่ใกล้กันนี่บ่ถืก ใส่ใกล้ๆ กันเลยครับ นี่หลังหนึ่ง นี่ครับ หลังถืกนะฮะ ครับ แต้มงามๆ มาแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ แต้มสวยๆ นะครับ นี่ครับ ป่าไผ่ครับ สองหลัง ฮะ นอนแล้วครับ ถืกบ่ มันเงียบกิ๊บดีแท้ กับลั่น ลั่น โอ้ย บ่อยู่ครับ โอ้ย เกี่ยวหญ้ายากคักเลย พี่ บ่อยู่วะ อีกครับ พาเพิ่นเกี่ยวหญ้า โอ้ เสียดาย พี่ไหม โอ้ย ถือแต่หางครับนี่ นี่ โอ้ย เสียดายเลย เฮ้ย นี่ครับ หลังนี้ถืกอยู่ครับ ใกล้ๆ กันนี่ ตัวขาว นี่ครับ ขาวหน่อย เฮ้ นี่ครับ ไปปิ้งครับ หมักดีๆ ปิ้งแซ่บ อ่ะ คือแล้วครับ คือแล้ว ไป อีกสามหลังสุดท้ายครับ ไม้ก็ได้อยู่สามตัว อันหนึ่งเนี่ยตะหาง ติดหาง นะครับ ลุ้นอีกต่อไปอีกไม้หนึ่ง นี่ครับ หลังหนึ่งครับ ลากกลับเข้าฮูเลย <laughs> ครับ บ่ลั่นนี่แหละ ใส่ไปนี่ครับ ลากกันไปพุ่น นี่ครับ ใส่ไปนี่ ยังวะ เก่งแท้วะ เก่งคัก เก่งคัก ลุ้นไม้สุดท้ายครับ สามหลังสุดท้าย เหมือนมีเคยได้ตัวใหญ่สามตัวแล้วครับ มีตัวใหญ่ๆ นี่มาซ้ำไม้เก่าครับ นี่ครับ เคยได้อยู่นี่ครับ ตัวบักใหญ่หนึ่ง นะครับ สามหลังสุดท้ายแล้ว มีผลงานอีกบ่ หลังแรกเลยครับ มีบ่ โอ้ย บ่ลั่นเลย โอ้ย ไม่ห้อยกินนี่ ห้อยกินอยู่กับบ่ลั่นนี่ เอ้ย หนูน้อยบ่นี่ มีบ่ นี่ครับ มีแต่ฮอยกับดักเพิ่น โอ้ คงยางไว้ยิน ใส่น้ำกรดเพิ่นเอา โอ้ย บ่ลั่นเลยครับ <laughs> ไม่โดน หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย เออ พุ่นครับ นอนคือหลือพุ่น มันต้องขาว ครับ มาครับ มาสรุปผลงานครับ นี่ครับ หนึ่งโต นี่ครับ ตัวใหญ่กว่าหมู่ สองโต สาม <laughs> เป็นหนูขาวครับ สี่ ห้าครับ หก เจ็ด เจ็ดหางครับ เนื้อลุ้นปิ้งแซ่บๆ เจ็ดครับ มื้อนี้เจ็ดแต้มครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับ ถ้ามักก็กดติดตามให้เนี่ยครับ เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเด้อ อ้ายชายพี่น้องทั้งหลาย นี่ครับ สรุปนี่ มีแต่ท้องขาวล้วนๆ ครับ นี่ไงคือหมู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแต้มครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ